สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับวันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตอีเวนต์2ที่เครื่องรางหมวกใหม่เข้ามาเราไปดูกันนะว่ามีความสามารถอะไรบ้างนะครับผม หมวกใบแรกนะครับมีชื่อว่าหมวกอัศวินไทเทเนียมนะครับส่วนหมวกใบที่2นะมีชื่อว่าหมวกอัศวินกำแพงเหล็กนะครับหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะเรามาดูความสามารถของหมวกอัศวินไทเทเนียมกันนะครับเป็นหมวกคุมเตาแม่นยำ54 เปอร์เมื่อใช้ไอเทมบุคีจะบวกเพิ่ม10 เปอร์นะมีนะครับ ป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับ 80 เปอร์ใช้ได้ 2 ครั้งนะแล้วก็มีโอกาส 60 เปอร์ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับทีนี้นะครับมันมีความสามารถคล้ายกับหมวกท่องเที่ยวของบิกิตนั่นเองนะครับแต่ว่าหมวกท่องเที่ยวของบิกิตเนี่ยเปอร์เซ็นต์นะครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมันจะน้อยกว่าจี้นี้นะถ้าใครนะครับอยากจะอัปเกรดนะครับก็สามารถหาจี้นี้ได้นะ มาต่อกันที่นะครับหมวกใบที่2นะหมวกอัศวิน กำแพงเหล็กนะครับ เป็นหมวกคุมเตาแม่นยำ54 เปอร์เมื่อใช้ไอเทมบุคีจะบวกเพิ่ม10 เปอร์นะครับมีนะครับป้องกันการบังคับย้ายแต่นะครับแต่ไม่มีป้องกันการดักจับนะ ใช้ได้2ครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโอกาส 60 เปอร์ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉัน ที่นี้นะครับมันเป็น หมวกกำแพงเหล็ก บวกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนั่นเองนะครับถ้าจะให้เลือกนะ ผมแนะนำว่าให้เลือกหมวกอัศวินไทเทเนียมดีกว่านะครับไอ้จี้เนี้ยมันมีป้องกันการบังคับย้ายแล้วก็มีการดักจับด้วยนะครับ วิธีการหานะครับก็ตามหาโล่ไทเทเนียม A บวก2ชิ้น แบตเตอรี่ซูเปอร์ไทเทเนียม A 2ชิ้นและก็แบตเตอรี่ไทเทเนียม A อีก2ชิ้นนะครับเพื่อนำมาแลกตัวอัญเชิญหมวก S นะจากนั้นเราก็สะสมไม่ครบ5ชิ้นนะครับแลกหมวกที่เราอยากจะได้นะแต่ถ้าใครนะครับไม่อยากได้หมวกก็สามารถเอามาแลกเกาะลอยฟ้ากักขังได้นะใช้ S แค่4อันนะครับหมวกฟาโรระเบิดก็ใช้4บอทป้องกันหุ่นเลกาก็ใช้4สวิตช์โดรนก๊อปปี้ก็ใช้4อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนเทศก็ใช้4นะครับผม ถ้าใครนะครับปิดหมวก อัศวินไทเทเนียมหรืออัศวินกำแพงเหล็กก็สามารถ แลก300เพชรได้นะครับแลกแล้วไม่หายนะ ผมมีเพชรอยู่นะครับ 7,200 เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมเนี่ย จะปิดได้หรือเปล่านะครับผมเนี่ยจะเอาหมวก อัศวินไทเทเนียมนะเดี๋ยวเปิดคะแนน lucky ก่อนนะครับ ยังไม่มีอะไรนะยังไม่มีอะไรนะ คะแนน lucky ยังไม่ให้โชคเลย <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะคะแนนลัคกี้ไปเริ่มกันเลยนะครับ ไม่มีอะไร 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 แสงไม่ขึ้นนะ เอมา2เลย เอนะครับ เอ หาอย่างละ10เนาะ ผมเนี่ยเปิดของดองนะได้ A บวกมา2อัน ได้ A บวกมา2อันเฮ้ยเดี๋ยวนะ A มารัวๆเลยนะแต่ว่า A บวกยังไม่ออกเลย ยังเงียบอยู่ ทำไมเงียบงั้นล่ะจ๊ะ A ผ่านเท่าไหร่เนี่ยจะ1,000แล้วนะยังไม่ได้ A บวกเลยนะครับ A ออกโคตรดีเลย คะแนนลัคกี้ <laughs> ให้โชคหน่อยนะจ๊ะ ไม่มีอะไรอ้าวยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด โหไม่ได้ A บวกเลย แสงขึ้นนะแต่ว่า A บวกไม่มานะ แสงไม่ขึ้น ได้ A มา กิบเลย เฮ้ย <laughs> A บวกเว้ย1,200แล้วทุกคน A บวกยังไม่โผล่เลย นี่ยังวะ แสงไม่ขึ้นเลยนะเฮ้ย ได้ชิ้นส่วนแสงด้วยนะ ยังไงล่ะเนี่ย เอ มาเถอะโอ้ยังไม่มาทุกคนเท่าไหร่เนี่ยจะ 2,000 แล้ว เอนะครับ เอ เอ <laughs> ยังไม่ออกเลยนะ สองเนี่ยจะ 2,000 แล้วเนี่ย อีบวกยังไม่ออกเลย ใจร้ายแท้ เอนะครับเอน่าจะครบแล้วมั้ง ออกดีอยู่เออะ เอบวกไม่ออกเลย ต่อ <laughs> เฮ้ยเอบวก อยู่ไหนเนี่ย โห ยากเลยนะเนี่ย ผ่านไปแล้ว 2,000 นะครับ 2,000 กว่าเอบวกยังไม่ออกเลย มายัง ยัง จะมากี่โมงเอบวก เอโอแสงสาขึ้นได้แค่เอเหรอเนี่ย <laughs> ไม่ออกเลยทุกคน อุ้ย 2,500 แล้วอ่ะ 2,500 แล้วเอบวกยังไม่ออกเลย เดี๋ยวไปขายก่อนนะ ขายไอ้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก่อน <laughs> เดี๋ยวไปเช็ค ของก่อนนะ ไอเนี่ยไอ super bat เนี่ยใกล้ครบแล้ว ส่วน A บวกนี่ขาดอีก8ชิ้นนะโอ้นี่ถ้าไม่ได้ของฟรีนี่ ดูแล้วเนี่ยหลักหมื่นก็น่าจะไม่ปิดอะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะ อ่ะต่อ ยังนะครับยังไม่มานะ A บวก มาเถอะโอ้ไม่มา หยิบเลย มาหรือยัง จะมากี่โมง <laughs> ยังไม่มานะ คำรามแล้วคำรามแล้ว โอ้โหทุกคน 3,000 ไม่ออกเลย A บวก ยอมดีไหมเนี่ย <laughs> ยอมดีไหมเนี่ย โอ้คะแนนลัคกี้ก็ไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดก่อนนะ ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดมาแล้วไปสุ่มต่อนะครับ ดูดิภาษาอินโด จะให้โชคบ้างไหม แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้นได้ A มา ชื่อขึ้นนะ MLD 14 นะครับเอ้ยมาอินโดแป๊บเดียวได้เลย แหมอยู่ไทยสุ่มไป 3,000 <laughs> ไม่ออก โอ้ยต่างชาติเหรอเพื่อน A A นะ แสงไม่ขึ้นนะครับแสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น แสงขึ้นแต่ว่าเป็นแสงสีทอง แสงไม่ขึ้นนะ อย่าบอกนะว่ามาเดียวแล้วก็หายไปเนี่ย <laughs> มาละชิ้นที่สอง แหม เปลี่ยนภาษาปั๊บ ออกดีเลยนะ ไม่รักคนไทยเหรอฮะใช้ภาษาไทยมันถึงไม่ค่อยออก ไม่มีอะไรนะคะแนนลัคกี้ไปต่อ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ค่อยน่ารักหน่อย เหลืออีก5นะ A บวกเนี่ย6เหลืออีก4โอ้โหเปลี่ยนภาษาดูดีขึ้นเลยทุกคนถ้าใครสุ่มแล้ว มันไม่ค่อยออกก็ลองเปลี่ยนภาษาดูนะ มาไหม ไม่มานะ แสงไม่ขึ้นนะครับแสงไม่ขึ้น เฮ้ย ชื่อไม่ขึ้นนะ <laughs> แสงขึ้นบานเลยแต่ชื่อไม่ขึ้น บ้านเราอ่ะชื่อขึ้นไม่ทันนะ ใช่ไหม ชื่อมันขึ้นไม่พร้อมตอนที่เราได้ A บวกอ่ะ แสงไม่ขึ้น เฮ้ยอย่างเงียบอย่างเงียบ <laughs> อยู่ดีๆก็เงียบไป เอนี่น่าจะครบแล้วมั้ง นะลักกี้เว้ยให้โชคหน่อยให้โชคหน่อยตอนนี้โดนมาแล้วเนี่ย เกือบ 5,000 แล้ว ไงจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะว่า ขาดเท่าไหร่A บวกขาด4นะส่วน A นี่ครบแล้วนะครับไปต่อ 2,600 จะปิดได้ไหม 2,600 ที่เหลือเนี่ย แสงขึ้นนะแต่ว่าชื่อไม่ขึ้น มีอะไรเหมือนกันแหละ แสงไม่ขึ้นเลยแสงขึ้นนะ7แล้วขาดอีก3นะ ไปขายก่อนดีไหม แสงขึ้นนะแต่ว่าชื่อไม่ขึ้น A มา2เลย แสงไม่ขึ้น เดี๋ยวนะ <laughs> ไปขายก่อน ไปต่อนะขาด A บวกอีก3อันเท่านั้น ชื่อขึ้นไหม ชื่อไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น แสงขึ้นแต่ว่าชื่อไม่ขึ้น ชื่อไม่ขึ้น ยังไงเพื่อน <laughs> แสงไม่ขึ้นนะ คือ โอ้โห ว่าไงชื่อขึ้นไหมเนี่ยชื่อไม่ขึ้นนะ เปิดในลัคกี้ก่อน เฮ้ย มาในคะแนนลัคกี้นะเหลือ2แล้ว A บวกเหลือ2 A ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรเหมือนกันแหละต่อ ยังไม่มานะยังไม่มา อันที่9อะ A แสงไม่ขึ้นนะ แสงขึ้นแต่ว่าชื่อไม่ขึ้นชื่อขึ้นไหมชื่อไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น <laughs> ชื่อไม่ขึ้นเอ้ย ผ่านไปแล้ว 6,000 นะครับ ผ่านไปแล้ว 6,000 ฉันก็ยังไม่ปิด สุ่มจนมือแทบขิต <laughs> อะไรของผมวะ ต่อ อ้าวเต็มนะครับจะเต็ม ไวไปไหนเนี่ย ปิดได้ไหมเนาะ ไปอีก2อันเอง ชื่อขึ้นไหมเนี่ย9แล้วทุกคนได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นแล้ว โอ้ 7,000 กว่าจะไม่ปิดเอาอ่ะ นี่ขนาด ได้ของฟรีมาตั้ง2อันนะ ชิ้นสุดท้ายแล้วทุกคนชิ้นสุดท้าย แสงไม่ขึ้น ยังไม่ปิดจ็อบนะ แสงไม่ขึ้นเอ้ยได้ วัตถุดิบแสง วัตถุดิบแสงเอ๊ะ เราอยากได้ไอ้บวกอะ ไม่ดังยังไม่ปิดเดี๋ยวเปิดคะแนนลัคกี้ก่อนเพื่อมาได้คะแนนลัคกี้นะ โอ้ยหมวก คะแนนลัคกี้ ไม่ได้ไอ้บวกนะไปต่อ โอ้ยแสงมาแต่ว่า เป็น S หมดเลย แสงไม่ขึ้นนะ A โอ้ยมาทำอะไรเยอะแยะ A เนี่ย แสงไม่ขึ้นนะ อ้ายชื่อขึ้นนะเรียบร้อย <laughs> โอ้โหปิดแล้วทุกคนโดนมาแล้วเนี่ย6,800 6,800โอ้โหนี่ขนาด มีนี่นะ มีของฟรี2อันยังโดน 6,800 ถ้าเกิดไม่มีของฟรีเนี่ยโอ้โหนู่นแหละ 8,000 9,000 นั่นละมั้งนะรับนะครับรับ รับรับรับ รับก่อนรับก่อน ฟับ ไทเทเนียม Paladin Helmet เดี๋ยว and อ่านไม่ออกเลย <laughs> เดี๋ยวขอดูกันนะ ถ้าไม่มี and อ่ะเราจัดอันนี้เลย โอ้ไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนก็ได้นะเพื่อความชัวร์แต่ผมมั่นใจว่าอันเนี้ยมันป้องกันการบังคับย้ายแล้วก็การดักจับด้วยเนาะอ่ะมา ฟับ <laughs> 6,800ทุกคน อ่ะ ขายที่ทำนะครับก็ขอให้โชคดีหมดกันน้อยยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย